That I can't be looking down from this high.
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
โอ้ยเปิด TikTok เล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ เฮ้ย เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะยังสวยอ่ะเอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะมันทำยังไงวะ
อยากรู้งั้นเหรอ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครวะน่ะเสียงใคร
งั้นต้องแอปนี้เลย แอป Vibe แอปตัดต่อวิดีโอเท่ๆ เสร็จง่ายๆเพียง สิบ วินาที แอป Vibe เนี่ยมีเอฟเฟกต์มากมายให้นายเลือกเลยนะว่านายจะเอาเป็นเอฟเฟกต์แบบไหน นายสามารถเลือกได้เลย เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองทำให้ดูนะเน่ๆกดเลือกเข้าไป เลือกเข้าไปเนี่ย มีเอฟเฟกต์เยอะมากเลย เห็นไหมเนี่ยมันทำง่ายมากเลยเนี่ยนี่ทำเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยเนี่ยสุดโคตรจะง่ายตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งละกันนะ ตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยหรือทำเสร็จเนี่ยไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวอยากเอาไปอวดพงอวดเพื่อนเนี่ย สามารถแชร์ลงใน TikTok หรือว่า ไอ จี ก็ได้เลย ก็เพียงแค่พิมพ์เข้าไปใน Play Store เนี่ยก็ search ว่า Vibe App นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเจอลิงก์แล้ว เข้าไปโหลดกันได้เลย มีเอฟเฟกต์ให้เลือกโคตรเยอะ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เข้ามาโหลดกันเยอะๆนะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map สุดแปลกอีก map หนึ่ง ที่มีชื่อว่ากาวพีชการผจญภัยของคนกาวๆซึ่งกูเห็นมาครั้งแรกแบบ what the fuck เกมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคเข้าใจแหละมันคือแบบวันพีชด้วยแต่ โอ้โห <laughs> โอ้เห็นนะครับแม่งก็น่าอัดดี ดูดิทุกอย่างนะครับภาษาไทยหมดเลยนะครับคุณผู้ชม กาวพีชสถานที่เหล่าผู้เล่นที่เป็นตำนานได้เริ่ม ต้นขึ้นนะที่นี่ อุ้ยใช่ใช่ผมนี่แหละเป็นตำนาน <laughs> Devil Fruit จะเกิดทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที อัปเดตใหม่จ้า เดินชมจันทร์และฮาคิเกาะ การพุ่ง fake ยูรุอีอย่างวะ fake ยูรุ game pass เป็นโยรุนะครับ อี อาร์ ที เอฟ เพื่อใช้ skill ผลปีศาจ B เพื่อใช้ฮาคิเกาะแบบนี้พัฒนาตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าประมาณ สาม วันได้แล้วนะครับที่เขาทำมา ก่อนอื่นเลย เรามาดูไอ้ game pass บ้าบอนี่ก่อน fake ยูรุ what the fuck จัดมาก่อนเลยคุณผู้ชม fake ยูรุอะราคาเป็นโคตรแพงจริงๆราคาตั้ง สองหมื่นห้าพัน Robux แล้วก็เซิร์ฟ วี ไอ พี ครับโอ้โห เซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ฟรีครับคุณผู้ชม มาเปิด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 เซิร์ฟ V แล้วประเด็นคือคนเล่นโคตรเยอะคุณผู้ชมสามร้อยกว่าคนใครไม่เข้าใจนะครับคำว่ากาวนี่มันหมายความว่าไง อ่าถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับก็เหมือนแบบคุณผู้ชมเคยเห็นเวลาแบบคนที่เขาดมกาวไหมแล้วเขาจะอาการหลอนๆแล้วมันจะแบบเออเอออะไรประมาณนั้นนะครับแบบดูเมาๆโง่ๆแบบมึนๆแบบเออดูแบบ คือมันอะไรที่ไม่ใช่ปกติมันดูเออเออแบบมึนๆหรือแปลกๆหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับคุณผู้ชมความรู้สึกประมาณนั้นนะครับเขาจะเรียกกันว่ากาวนะครับประมาณนั้นโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยกูกาวเนี่ย เออเอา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 กาวแล้วคุณผู้ชมชิบหาย โอเค รู้สึกมัน ping ๆนิดหน่อยหรือว่าผมเน็ต ping วะเน็ตผมก็ไม่ ping นะ ping แค่สองร้อยกว่าเองนี่ครับดาบ fake ยูรุของกู เย็ดเคโอ้โหฟันได้ด้วยมี skill ด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมีโอ้โหโอ้ skill โคตรขี้โกงโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการสุดๆเฮ้ยเอฟเฟกต์ไม่กาวแล้วเนี่ยถึงชื่อเกมมันจะกาวพีชแต่เอฟเฟกต์ไม่กาวแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ Amazing มี quest ไหมเอ่ยผลจะเกิดทุกๆห้าถึงสิบนาทีใช่ไหม Click me to set spawn แล้วนี่อะไร ราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท โอ้อันนี้เป็นแบบที่ support คนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามึงเป็นภาษาไทยทั้ง map เลยมั้งเนี่ย แล้วก็พวกนี้ก็เป็นคิวเติร์กโจสุดน่ารักกูจะไปน่ารักได้ยังไงวะเนี่ย มีการอัพ stat ด้วยฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันจะฆ่ากูตายแล้วกูจะห่วงอัพ stat อะไรอีก เออชาเออชาโอ้สวย เจอ skill พายุสุดกาวกูไปหน่อย มันโดนแบบปิ๊ดเดียวแล้วมันก็ไปปั่นอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมพายุกูเนี่ยมันยังกาวเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อือคือเมื่อไหร่กูจะไปสองใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมต้องทำยังไงให้พายุมันโดนนะคุณผู้ชม โอเคพายุแม่งโดนแบบน้อยมากกูต้องเล็งจากหน้าเกาะหรือเปล่าวะทำให้พายุโดนปั่นพวกนี้แบบตายอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วคุณผู้ชมครับไม่ไหวนะมันเยอะขนาดเนี้ย สมมติว่าถ้าผมยืนตรงนี้มันจะไปโดนตัวไหนวะมันจะไปโดนตัวที่ยืนตรงนั้นไหมวะคุณผู้ชมโอเค โอเค ตกน้ำทีนึงนะครับเราจะขึ้นมาจากน้ำค่อนข้างยากมาลองดู ปึ๊บปึ๊บ พอดีว่าพอดีเป๊ะเลยเอ้า โดน damage ทีเดียวเหมือนเดิม อีหยังวะเนี่ยมาเรา up ไปทางอ่ามันเอ้ามันมี sword ไหมอะ มี strength กับ melee ผมต้อง up ไปทางไหนวะคุณผู้ชมมันถึงจะแบบตีดาบแรงอ่ะลอง up strength ดูครับสมมติว่าอันนี้ผมฟัน damage เท่าไหร่ damage สิบแปดใช่ไหมสิบห้าหรือสิบแปดวะสิบแปดครับ damage ฟันเข้าแล้วสิบแปดสมมติว่าผม up strength ไป up up ไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม มัน up ยังไงเนี่ยอ๋อใส่ตรงนี้อ๋อต้องใส่เลขตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะ up ได้ up strength ไปหนึ่งใช่ไหม damage ผมจะเพิ่มมาหรือเปล่าวะสิบแปดเหมือนเดิม เฮ้ยหรือว่าผมอัพน้อยเกินไปหรือเปล่ามันคือค่าความแข็งแกร่งเว้ยอาจจะเป็นที่ melee ก็ได้นะครับ โอเคผมเราอัพ melee ไปสองซิว่า damage กูจะเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ยี่สิบแล้วยี่สิบสองโอเค โอเคต้องอัพไปทาง melee นะครับผมสำหรับผู้ที่เล่นดาบเป็นอาวุธ strength นี่น่าจะเป็น stamina หรือเปล่าครับคุณผู้ชมทำให้เรามี stamina เยอะมากขึ้นโอ้ผมตีแรงใช่ย่อยแล้วเนี่ยผลปีศาจเกิดหรือยังวะจะเกิดทุกๆห้าถึงสิบนาทีใช่ไหม มันเกิดหรือยังวะเนี่ยผมไม่ได้จับเวลาซะด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดแล้วนะครับไม่มีเกาะนี้ไม่มี มีอยู่สามเกาะได้ครับสี่เกาะ เกมนี้นะครับตอนนี้มีอยู่สี่เกาะ มา boat sailor ราคา หนึ่งพัน ผมมีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อยเอง ทำไมมึงขายเรือแพงจังวะแล้วกูจะเคลื่อนที่ยังไง อ่ะโอเคว่ายน้ำก็ได้โอเคโอเคไม่มันอาจจะยังไม่เกิดก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลามันไม่แน่นอนใช่ไหมมันแบบ ไม่ห้าหรือก็สิบแบบประมาณแบบช่วงห้าถึงสิบนาทีเนี่ยเราต้องหาตลอดเว้ย ผมจะลองหาดูนะครับแบบหาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะผมคิดว่ามันต้องเจอแหละถ้าเราหาวิธีนี้ ชิคมีทูเซตสปาวยังไม่เซตดีกว่า เกาะนี้นะครับอ่า มีพวก Evil Turk อยู่ด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกาะถัดไปที่เราต้องมาฟาร์มนะครับโอ้โอ้โหมึงไม่น่าใช่แล้วมึงโหดเกิน มาเกาะแรกละหาเกาะแรกมาอีกสักรอบนึงไม่เจอครับคุณผู้ชม อ่ะลองกลับไปหาเกาะเมื่อกี้ใหม่ ผมว่าผมต้องเจอผลปีศาจบ้างแล้วแหละถ้าผมหาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่รู้นะครับว่าโอกาสหายมันนี่กี่นาทีนะฮะแต่ว่ายังไงว่ากูต้องเจอบ้างแหละ อ่ะ หาฝั่งนี้ก่อน เราเพิ่งไปตีพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้แม่งโหดมาก one shot กูร่วงเลยอ่ะหรือเป็นเพราะกูกากวะ เออกูว่าจะกากเองแหละเฮ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหโอ้โง่โง่โง่เดินเดินติดหิน มา เฮ้ยอะไรเนี่ย I can give you get โปว้าว Amazing ไม่ฟรีเหรอ ห่วย เอาหาอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยข้างบนมีไหม ไม่มีนะครับ อืม หรือมันอาจจะยังไม่เกิดตอนนี้ก็ได้ เราดูเกาะหิมะดู แต่แม่งเกมนี้แม่งขายเรือแพงเว้ยกูจะออกจากเกาะทีนึงนี่ มันต้องใช้เงินเยอะพอสมควรนะเขาขายเรือลำละพันนะคุณผู้ชม มันขายแพงเกินพิกัดไปแล้ว โอ้โหก่อนนี้ต้นไม้โคตรเยอะกูจะหาเจอไหมเนี่ย โอ้โห ผมเริ่มจากเดินหาบนบนก่อนละกันนะครับ เฮ้ยบางทีมันอาจจะเกิดแบบที่สูงแล้วผมขึ้นไปไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่าผมไม่มีแกปโปะด้วยเออเฮ้ยผมโดนแล้ววะเนี่ยคุณผู้ชม What the ตัวอะไรวะมาฆ่ากูเมื่อกี้ ชิตคุณผู้ชมเห็นไหมว่าตัวอะไรมาวะมาฆ่าผม โอ้เซิร์ฟนี้มันยังโหดร้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมว่าผมเจอแล้วผมว่าผมเจอแล้ว อ่ะอ๋อฮะ ผลล่องหน เฮ้ ลองกินดูไม่เป็นไรเผื่อแบบมันอาจจะล่องหนแล้วบอทตีกูไม่ได้อ๋อ skill กด E R T F โอเค E R T F ไหนวะโอ้นี่ไงนี่ไง skill F ล่องหน บอทต้องไม่เห็นกูแน่ๆเลย ฮะล่องหนแป๊บเดียวเองเหรอ กูไม่น่ากินเข้าไปเลยอ่ะแล้วกินผลปีศาจมันต้องรีป่ะวะเนี่ยนึกว่าแบบจะล่องหนได้ตลอดแล้วแบบเออบอทมองไม่เห็นอะไรเงี้ย ไม่มองเห็นกูเหมือนเดิมว่ะโอ้โหอย่าเข้ามานะเว้ยเออดาบยี่สิบห้า Robux กูยังนี่ยังโอเคดีมากโอ้โหเดี๋ยวฟุตสุเกะสุเกะ อยากจะร้องไห้ อัพอาร์ defense แล้วกันนะครับสักสามแล้วก็ที่เหลือผมก็จะอัพไปที่ melee เลย อุชาโอเคกูตีแรงขึ้นแล้ววันเกือบ one shot ได้แล้วอีกนิดนึง หืมแล้วไงเหรออ้าวนี่ชิวๆอ่ะ โอ้โหมันไม่มี quest นะครับเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปคุณผู้ชมคือมันไม่มี quest เว้ย แต่ฟาร์มอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ เงินก็โอเคเงินเริ่มขึ้นเร็วแล้ว เดี๋ยวไว้กู ไอหาผลเจ๋งๆเจอก่อนละกันนะครับที่มันไม่ใช่ผลล่องหนนะคุณผู้ชม คือผลล่องหนแม่งเกลือจัดเลยเว้ย แบบดีนะครับเป็นแบบที่น่าสนใจพอสมควรเลย ถ้าใครนะครับอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์มากันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาผลที่สุด cool ผลล่องหนมาให้ดูกันนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผลล่องหนนี่มันค่อนข้างเออเออมาก ดูผลล่องหนปุ๊บ ไม่ต้องไปติดต้องนี่ โอ้แต่บอทมันไม่เห็นผมเว้ยซึ่ง ถ้ากูตีกันปุ๊บมันก็เห็นกูเลยเว้ยคุณผู้ชมมันน่าจะเหมือนพีท ultimate นะครับที่เวลาเราล่องหนปุ๊บเนี่ยเราจะแบบบอทไม่สามารถเห็นเราได้เว้ยแล้วมันก็ไม่ตีกูมันเป็นอะไรที่ขี้โกงพอสมควร แต่ไม่เป็นไรฮะผลวิชาเกมนี้มันหาง่ายเดี๋ยวกูจะไปหาผลใหม่ที่ โอ พี กว่านี้เจ๋งกว่านี้แล้วก็โหดกว่านี้มาให้ โอเคครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้เล่นแบบที่ต่อก็คอมเมนต์มากันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันคงนอกกายแค่ฝันกันตายไปหลายคน